สวัสดีเพื่อนๆทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้ก็อยู่กันในช่อง Level five Channel กับเกม The Deadly Sin Grand Cross IDLE นะครับผมหรือว่าตัวของ เจ็ด บาป IDLE นั่นเองนะครับซึ่งวันนี้เนี่ยพี่ก็จะมาแชร์เทคนิคการเล่นเกม เจ็ด บาป IDLE ตรงนี้ให้กับเพื่อนๆทุกคนนะครับผมโดยพี่เนี่ยได้ลองเล่นเกมนี้มาประมาณ หนึ่ง สัปดาห์แล้วนะครับผมก็เล่นมาจนถึงด่าน เก้าร้อยสิบสาม นะครับอาจจะดูไม่ได้เร็วเท่าไหร่นะครับแต่ว่าเราเนี่ยเป็นสายฟรีนะครับฟรีแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยถือว่าในการเล่นอันดับตรงนี้เนี่ยก็อยู่ในอันดับผู้เล่น ห้าสิบคนแรกของ Server ก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับผมถึงแม้ว่าคนอื่นจะไปเป็นพันแล้วก็ตามนะครับซึ่งวันนี้เนี่ยพี่ก็จะมาแชร์ในเรื่องของเทคนิคการเล่นนะครับซึ่งมีหลายๆเรื่องเลยที่ถือว่าจะทำให้ผู้เล่นมือใหม่ที่เข้ามาเล่นเกมนี้เนี่ยผ่านด่านได้ง่ายขึ้นแล้วก็บิวทีมได้ง่ายยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับโดยคลิปนี้เนี่ยก็สนับสนุนด้วยโปรแกรม UGphone นะครับผมเป็นโปรแกรมบอทได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับเป็น Cloud Phone แบบออนไลน์นั่นเองหากใครสนใจสามารถโหลดมาใช้งานได้ที่ลิงก์ใต้ description นะครับผมหรือใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับและในขณะที่พี่ทำคลิปเองเนี่ยก็ยังใช้งานตัวของโปรแกรม UGphone ด้วยนะครับผมเพื่อที่จะไม่ให้คอมพิวเตอร์เนี่ยมันกระตุกนะครับผมเพราะว่าเราเนี่ยไม่ใช้ทรัพยากรคอมเลยแม้แต่นิดเดียวนะครับอ่ะมาเริ่มกันที่หัวข้อแรกกันก่อนเลยละกันนะครับผมตัวเกม เจ็ด บาป IDLE นะครับผมเราจะมาพูดถึงทรัพยากรสำคัญสำคัญเกี่ยวกับเกมเกมนี้กันก่อนเลยนะครับว่าทรัพยากรอะไรสำคัญในเกมนี้บ้างโดยหลักๆเนี่ยจะมีอยู่สองส่วนด้วยกันนะครับส่วนแรกเลยก็คือในตัวของทองนะครับผมอ่ะทองเนี่ยจะเป็นส่วนสำคัญหลักๆเลยที่จะทำให้ตัว ไอ ดี ของเกมนี้เติบโตขึ้นและส่วนที่สองก็คือ อี เอ็กซ์ พี หรือค่าประสบการณ์ในการอัพตัวละครนะครับผม สองส่วนนี้เนี่ยจะเป็นส่วนสำคัญมากๆเลยที่จะทำให้ตัวของเราเนี่ยเติบโตได้มากขึ้นนะครับเพราะว่าค่า status พื้นฐานของตัวละครเนี่ยหลักๆจะขึ้นอยู่กับเลเวลของตัวละครและทองที่นำมาอัปเกรดนะครับโดยทองเนี่ยเราจะนำมาอัปเกรดในร้านตัวของโรงเหล้านะครับผมหรือว่าร้านบาร์หมูโรงเตี๊ยมนั่นเองนะครับซึ่งมันจะมีค่า status สามอย่างที่เราจะให้อัพนั่นก็คือตัวของพลังโจมตีพลังป้องกันแล้วก็พลังชีวิตนะครับนอกจากนี้เองในตัวของโรงเตี๊ยมเนี่ยทุกๆครั้งที่เราทำการอัพทุกอย่างครบจนถึงเลเวลสิบแล้วเขาจะได้ point skill ของโรงเตี๊ยมมาด้วยซึ่ง point skill ของโรงเตี๊ยมนี่จะเอามาอัปเกรดระบบส่วนต่างๆเพิ่มเติมที่จะช่วยทำให้ทีมเราเก่งขึ้นตั้งแต่ลูกแก้วที่อยู่ด้านขวาล่างนะครับผมอันนี้เป็นส่วนสำคัญที่สุดที่จะทำให้ทีมเก่งขึ้นนั่นก็เพราะว่าเราเนี่ยจะสามารถนำสมาชิกที่ลงไปในทีมเนี่ยเพิ่มได้มากขึ้นจากปกติตอนแรกเนี่ยลงแค่เพียงแค่สองคนสามคนหรือสี่คนเท่านั้นพออัพเต็มตรงนี้เนี่ยก็จะลงได้แปดตัวละครด้วยกันซึ่งจะเป็นจุดสำคัญแรกๆเลยที่จะทำให้เรานั้น ได้ในเรื่องของพลังโจมตีที่มากขึ้นในการนำไปเล่นคอนเทนต์ต่างๆ หรือว่าตัวละครเก่งขึ้นนั่นเองนะครับ ต่อมาส่วนที่สองนะครับก็จะอยู่ตรงด้านขวาเลยนะครับผมที่เป็นรูปดาวสามอันเนาะก็จะเป็นเอฟเฟกต์กล่องของขวัญนั่นเองนะครับแน่นอนว่าเอฟเฟกต์นี้เนี่ยมันจะทำให้เรานั้นได้รับทองเพิ่มมากขึ้น ยิ่งมีระดับยิ่งเยอะเนี่ยก็จะทำให้เวลาเราเปิดการ์ดทองเนี่ยก็จะได้ตัวของทองเพิ่มมากขึ้นนะครับ ซึ่งเกมนี้เนี่ยมันจะมีระบบในการเปิดการ์ดอยู่ด้วยนะครับ ตรงนี้ก็จะพูดทีหลังละกันนะครับ ต่อมาส่วนที่สามนะครับก็จะเป็นส่วนของเอฟเฟกต์ต้นไม้อยู่ตรงด้านขวาเลยนะครับเอฟเฟกต์ต้นไม้เนี่ยก็จะได้รับ อี เอ็กซ์ พี ที่เพิ่มมากขึ้นนะครับผมอ่ะยิ่งเราได้การ์ด อี เอ็กซ์ พี เนี่ยเราอัพตรงนี้เยอะจะได้ อี เอ็กซ์ พี ที่เพิ่มมากขึ้น และส่วนสุดท้ายที่สำคัญนั่นก็คือส่วนตรงกลางนะครับหรือว่าเอฟเฟกต์ปุ่มรอตรงนี้เนาะ ซึ่งเอฟเฟกต์ปุ่มรอตรงนี้เนี่ยเวลาเราอัพยิ่งเพิ่มมากขึ้นเท่าไหร่นะครับเราจะได้ในเรื่องของการเก็บสะสมปริมาณรอมากขึ้นเท่านั้น ซึ่งจะทำให้เราเนี่ยเวลาออฟไลน์ไปนานๆแล้วกลับมาทีนึงเนี่ยก็จะได้ตัวของจำนวนการรอเนี่ยเพิ่มมากขึ้น ยิ่งมีจำนวนรอเพิ่มมากขึ้น ก็มีโอกาสที่เราจะได้รับทรัพยากรต่างๆเพิ่มมากขึ้นนั่นเองนะครับส่วนอื่นๆนะครับผมก็อาจจะดูไม่ได้สำคัญมากสักเท่าไหร่อย่างเช่นกล่องของขวัญที่อยู่ตรงด้านซ้าย อันนี้เนี่ยมันจะเพิ่มเปอร์เซ็นต์หรือว่าเพิ่มระยะเวลาในการเก็บของรางวัลเวลาเราออฟไลน์นะครับได้นานมากยิ่งขึ้น หรือตรงซ้ายบนนะครับผมอันนี้เนี่ยก็จะเพิ่มปริมาณในการเติมรอนะครับผมซึ่งอันนี้เนี่ยก็เพิ่มเอาจริงเนี่ยมันค่อนข้างน้อยนะครับแต่ว่าอัพไปเถอะนะครับสุดท้ายเราก็ต้องอัพอยู่ดี จากตอนแรกเนี่ยได้เพียงแค่ หนึ่งถึงสอง รอทุกๆครึ่งชั่วโมง อันนี้พออัพขึ้นมาเรื่อยๆก็จะเพิ่มเป็นหกรอทุกๆสามสิบนาทีหรือว่าครึ่งชั่วโมงนั่นเองนะครับกว่าจะอัพได้ก็นานอยู่พอสมควรนะครับแล้วก็อันสุดท้ายนะครับก็จะเป็นรางวัลอาหารคัดพิเศษของบันขึ้นถึงขั้นหกซึ่งอันนี้เนี่ยเป็นเอฟเฟกต์ที่ออกยากมากแล้วก็มันไม่ได้คาดหวังมากขนาดนั้นเพราะว่าเป็นเอฟเฟกต์ที่อาจจะได้ลำบากอยู่พอสมควรแต่ถ้าได้มาก็โอเคนะครับและอีกส่วนหนึ่งนะครับผมนั่นก็คือส่วนของโต๊ะนะครับโต๊ะของโรมเตียมเนี่ยจะทำให้ตัวของออสโลเนี่ยได้รางวัลในการปล้นเพิ่มมากขึ้น ซึ่งมันจะได้ในช่วงหลังๆนะครับและป้องกันการโดนปล้นได้ด้วยนะครับผมก็จะเป็นส่วนสุดท้ายที่ผมจะอัพนั่นแหละนะครับผมนั่นก็คือจุดสำคัญสำคัญที่เราจะทำการอัปเกรดในแต่ละอย่างของโรมเตียมตรงนี้นั่นเองโดยการใช้ทองนะครับ ต่อมานะครับก็จะเป็นส่วนที่สองนะครับผมนั่นก็คือในเรื่องของ อี เอ็กซ์ พี ที่เราพูดไปก่อนหน้านี้ใช่ไหมซึ่ง อี เอ็กซ์ พี ตรงนี้เนี่ยจะค่อนข้างจำเป็นมากๆเพราะว่าเวลาเรานำตัวละครมาอัพเลเวลเพิ่มขึ้นนะครับผมมันก็จะได้ค่า status พื้นฐานที่เพิ่มขึ้นยิ่งตัวละครมีเลเวลสูงเท่าไหร่ก็จะมีค่า status พื้นฐานที่ต่างกันมากเท่านั้นอย่างเช่นตัวละครตัวของบันนะครับผมที่เป็นตัวละครระดับ legend นะครับแต่ว่าตัวของบันเนี่ยก็คืออัพได้เลเวลแค่หกสิบเราจะเห็นได้ว่าพลังโจมตีของบันเนี่ยจะอยู่เพียงแค่ เจ็ดหมื่นเจ็ดพัน เท่านั้นนะครับเลือด สามแสน ป้องกัน ห้าหมื่น ในขณะที่ตัวของเมลูรัสเนี่ยอัพได้เลเวลเจ็ดสิบตรงนี้เนี่ยโจมตีมากกว่านะครับผมตั้ง สองหมื่น นะครับป้องกันก็มากกว่าแถมเลือดก็มากกว่าถึงสองเท่าด้วยกัน ซึ่งยิ่งตัวละครเลเวลสูงเท่าไหร่ มันก็จะทำให้ค่า status พื้นฐานสูงเท่านั้น และตัวละครเก่งขึ้นเท่านั้น ถึงแม้ว่าเมริรัสเองเนี่ยจะมีระดับตัวละครเนี่ยเพียงแค่ระดับ unique ที่ต่ำกว่าบันหนึ่งขั้นเนี่ยก็ยังเก่งได้เลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นส่วนที่สองที่เราควรจะทำความเข้าใจเอาไว้นะครับ ต่อมาส่วนที่สามนะครับ ก็จะเป็นปัจจัยสำคัญอีกเช่นกันนะครับผมที่จะแสดงความต่างที่เพิ่มมากขึ้นหากเราเริ่มมีในเรื่องของ Level อี เอ็กซ์ พี หรือว่าน้ำยา อี เอ็กซ์ พี ในการอัพตัวละครเพิ่มมากยิ่งขึ้นนะครับ นั่นก็คือในเรื่องของดาวตัวละครนะครับ ดาวตัวละครเนี่ยมันจะเป็นตัวกำหนดที่จะทำให้ตัวของการอัพเลเวลของตัวละครเพิ่มมากขึ้น อย่างเช่นตัวละครที่เป็น Legendary ที่ไม่มีดาวเลยนะครับผม เราจะอัพเลเวลได้เพียงเลเวลห้าสิบเท่านั้นนะครับ แต่ถ้าหากว่าตัวละครที่เป็น Legendary เพิ่มขึ้นมาอีกหนึ่งดาว ขีดจำกัดในการอัพเลเวลเนี่ยก็จะเพิ่มเป็น หกสิบ นี่ก็คือจุดแรกนะครับผมที่เป็นความสำคัญของการมีดาวตัวละคร และทำให้ช่วงต้นเกมเนี่ยอาจจะไม่เหมาะกับการเล่นตัวละครระดับ Legend สักเท่าไหร่ เพราะว่าตัวละคร Legend เนี่ยมันหาตัวซ้ำมาแล้วก็อัพดาวค่อนข้างยาก ผมเลยเชียร์ในการเล่นตัวละครระดับ unique ในช่วงต้นเกมเนี่ยจะง่ายกว่านะครับผม อันนี้เป็นจุดแรกเพียงเท่านั้นนะครับ ต่อมาจุดที่สองนะครับผมตัวละครที่เราจะนำมาเล่นควรจะเป็นตัวละครสองดาวขึ้นไป ยกเว้นตัวละครบางตัวที่มันอาจจะมี skill ที่ช่วยในเรื่องของทีมเนี่ยให้เก่งมากยิ่งขึ้น อย่างเช่นตัวของบัน บันเนี่ยมันจะมี skill ที่จะทำให้ฟื้นฟูค่าพลังของทีม และก็จะทำให้ทีมเนี่ยใช้ท่าไม้ตายได้บ่อยขึ้น ถึงแม้ว่ามันอาจจะเป็นเพียงแค่ศูนย์ดาวหรือหนึ่งดาว แล้วก็อัพเลเวลได้น้อย แต่มันมีประโยชน์ในเรื่องของเอฟเฟกต์ในการช่วยเหลือของทีมนะครับ แต่ถ้าหากว่าเป็นตัวอย่างคิงเนี่ยอาจจะไม่ค่อยเหมาะสักเท่าไหร่ เพราะว่าคิงเนี่ยเป็นตัว boost damage เฉพาะธาตุนั้นๆเท่านั้นนะครับ แล้วก็ไม่มีส่วนทำให้ทีมเก่งขึ้น เพราะว่าตัวเองเนี่ยมัน boost แค่ธาตุสีฟ้า ถ้าหากว่าธาตุสีฟ้าก็ไม่ค่อยมีนะครับผมตัวละครตัวเองเนี่ยดาวน้อยก็จะไม่เก่ง และปัจจัยสุดท้ายเลยก็คือในเรื่องของศักยภาพตรงนี้ซึ่งจะเปิดในช่วงประมาณด่าน สามสี่ร้อย ละมั้งถ้าจำไม่ผิด ศักยภาพตรงนี้เป็นตัวสำคัญเลยที่จะปลดล็อกก็ต่อเมื่อตัวละครเนี่ยสองดาวขึ้นไป และตัวละครที่สองดาวขึ้นไป มันมีสิทธิ์ในการรีศักยภาพตรงนี้เพิ่มขึ้นมาในแต่ละช่อง แต่แน่นอนว่าตัวละครที่มีเกรดต่ำลงหน่อยนะครับผมอย่างเช่นตัวละครระดับ unique เนี่ยอาจจะมีการเปิดศักยภาพเพียงแค่สามช่อง ไม่เท่ากับตัว Legend ที่เปิดได้ห้าช่อง แต่กว่าตัวละคร Legend จะเพิ่มขึ้นมาได้แต่ละดาวเนี่ยตัวละคร unique เนี่ยสามารถเปิดได้สามช่องแล้ว และในตัวของค่า status เนี่ยที่มันได้รับจากตัวของการปลดศักยภาพเนี่ยจะเห็นได้ว่าเพิ่มโจมตีทีหนึ่งก็คือ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลย ถ้าตัวละคร Legend เนี่ยไม่เปิดสักสองดาวขั้นต่ำเนี่ย มันสู้ไม่ได้เลยนะครับผมมันสู้ตัวละคร unique ที่เปิดมาแบบว่า สอง ช่อง สาม ช่องเนี่ยไม่ได้เลยนะครับและเปอร์เซ็นต์ที่เราจะสามารถหาได้มากสุดเนี่ยก็สูงถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยกัน และมีค่า status ที่หลากหลายไม่ว่าโจมตีป้องกันพลังชีวิต หรือว่าอัตรา critical หรืออย่างอื่นเนี่ยซึ่งมันทำให้ตัวละครตรงนี้เก่งขึ้นมาก เพราะฉะนั้นในช่วงต้นเกมเนี่ยแนะนำว่าเล่นเพียงแค่ตัวละคร unique กับ epic ไปก่อน หรือก็คือตัวละครสีม่วงกับสีส้มตรงนี้นั่นแหละนะครับอ่ะกับสีส้มที่มีดาวเยอะๆไว้ก่อนขั้นต่ำ สองถึงสี่ ดาวนะครับแต่ถ้าหากว่าตัว legend เนี่ยมีตัว สอง ดาวขึ้นไปก็คือเก่งละใช้ได้เลยนะครับสำหรับตรงนี้ก็จะเป็นจุดหนึ่งที่ มือใหม่เนี่ยควรจะรู้เอาไว้นะครับ ต่อมานะครับผมอีกส่วนหนึ่งที่มันจะทำให้ตัวละครเราเติบโตแล้วก็ผ่านด่านได้ง่ายขึ้นมากนะครับผมนั่นก็คือในเรื่องของการลงดันประจำวัน ซึ่งด่านประจำวันเนี่ยจะมีหลักๆที่แนะนำในการลงเนี่ยอยู่สองด่านด้วยกันในปัจจุบันที่ตัวผมเปิดแล้วนั่นก็คือด่าน อี เอ็กซ์ พี แล้วก็ทองนะครับผมซึ่งด่าน อี เอ็กซ์ พี แล้วก็ทองนะครับกับอีกด่านหนึ่งก็คือ dungeon ตัวอย่างทดลองสองด่านนี้เนาะ โดยที่ผมแนะนำเนี่ยก็คือเราจะมีรอบลงในแต่ละวันเนี่ยสามรอบต่อวันและถ้าหากดูโฆษณาเพิ่มด้วยเนี่ยก็จะได้อีกสามรอบต่อวันก็จะกลายเป็นหกรอบต่อวันแนะนำว่าการลง dungeon พวกนี้เนี่ยเราควรจะลง dungeon ให้มันผ่านไปได้ไกลที่สุดในแต่ละวันก่อนแล้วค่อยกวาดล้างหากมันไม่ไหวแล้วจริงๆ ยกตัวอย่างเช่นตัวละครของผมเนี่ยตอนนี้เนี่ยมันอยู่ชั้น สี่สิบห้า ถ้าหากว่าผมมีรอบเพิ่มเนี่ยแล้วก็สามารถผ่านไปชั้น สี่สิบหก ได้โดยอัพตัวละครอีกนิดหน่อยแล้วมันยังมีเวลาอ่าในการ reset แต่ละวันเนี่ยอีกนานเนี่ยก็พยายามอัพตัวละครเพื่อที่จะผ่านด่านไปก่อนนะครับเพราะว่าทุกครั้งที่เราผ่านด่านแล้วเนี่ยมันจะได้รางวัลเนี่ยในการได้รับของเนี่ยเพิ่มมากขึ้นตั้งแต่รางวัลที่เคลียร์ต่อด่านทองรอบละ หกแสน อี เอ็กซ์ พี รอบละล้านกว่า รวมถึงการเคลียร์ครั้งแรกในแต่ละด่านเพิ่มขึ้นด้วยนะครับที่ได้รางวัลเพิ่มขึ้นมากกว่าเกือบสองเท่าหรือว่าเกือบสามเท่าด้วยกันซึ่งมันจะทำให้ในการกวาดในวันถัดไปสมมุติว่าเราไม่ไหวแล้วเนี่ยมันจะได้ของเยอะที่สุดเท่าที่จะทำได้นะครับในส่วนของ dungeon ทดลองก็เหมือนกันนะครับผมตรงนี้เองเนี่ยก็เอาไปอัพอุปกรณ์อย่างอื่นและกล่องที่ได้จากการกวาด dungeon นี้เนี่ยก็จะนำไปเปิดในการได้ทรัพยากรอื่นๆเพิ่มเติมอีกด้วยทำให้ตัวละครเราเติบโตขึ้นค่อนข้างเยอะและนอกจากนี้นะครับ dungeon พวกนี้เนี่ยมันก็จะมีลักษณะพิเศษตรงที่ว่าตัวของบอสเนี่ยมันก็จะมีธาตุนั้นๆกำกับอยู่อย่างเช่นธาตุนี้เป็นธาตุสีฟ้ามันจะแพ้ตัวละครสีเขียวหากเราทำตัวละครสีเขียวเก่งๆเยอะๆนำมาลง dungeon พวกนี้มันก็จะเล่นได้ง่ายยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับผม ถัดมานะครับก็จะเป็นส่วนของศาสตราเทพนะครับในส่วนของศาสตราเทพเนี่ยเป็นจุดหนึ่งที่เราควรจะอัพระดับให้สูงที่สุดเท่าที่จะทำได้ก็จะมีสองส่วนด้วยกันส่วนแรกก็คือส่วนของเลเวลนะครับยิ่งเลเวลสูงเราจะสุ่มพวกอุปกรณ์ที่มีสีที่สูงขึ้นหรือเลเวลที่สูงขึ้นนะครับ ต่อมาส่วนที่สองก็คือเวลาเราทำการสุ่มหาอาวุธเทพเนี่ย ต่อให้ไอเทมชิ้นนั้นเนี่ยมันจะมีสีที่น้อยกว่าของเก่าที่เรามีอยู่ อย่างเช่นของเก่าเนี่ยเราใส่สีฟ้าอยู่ แต่เอ้ยไม่ใช่สิ ต้องบอกว่าถ้าหากว่าของเก่าเนี่ยเราใส่สีม่วงอยู่ และถ้าหากว่าเราได้ของใหม่ที่มันเป็นสีฟ้า แต่ถ้าหากว่ามีการเปลี่ยนแล้วมีพลังที่เพิ่มมากขึ้นเนี่ยก็ควรจะเปลี่ยนนะครับผม เพราะว่าสิ่งนี้เนี่ยมันจะทำให้เรานั้นสามารถเล่นคอนเทนต์นี้ และมันมีจำนวนด่านที่ไปไกลมากยิ่งขึ้น มันจะได้ทรัพยากรในการนำมาสร้างอาวุธชิ้นใหม่ๆเนี่ยเพิ่มมากขึ้นในแต่ละวันด้วย เพราะในแต่ละวันคอนเทนต์นี้เนี่ยสามารถลงได้เพียงสองครั้งต่อวัน นั่นก็คือรอบฟรีหนึ่งครั้ง แล้วก็รอบดูโฆษณาหนึ่งครั้งนะครับ โดยโอกาสที่เราจะผ่านไปได้ไกลมากแค่ไหนนั้นนะครับผมก็จะขึ้นอยู่กับตัวของอ่ะอันนี้เลยนะครับผมพลังของตัวละครของเรานะครับ จะเห็นได้ว่ายิ่งพลังของเราสูงมากเท่าไหร่นะครับผมจะไปด่านนั้นๆได้ไกลมากยิ่งขึ้น ยิ่งไปด่านได้ไกลมากเท่าไหร่จำนวนรางวัลที่ได้เนี่ยก็จะเพิ่มมากขึ้นด้วยเช่นกันนะครับ อันนี้ก็จะเป็นส่วนสำคัญนะครับผมในเรื่องของระบบศาสตราเทพ แต่นอกจากนี้แล้วนะครับ นอกจากระบบศาสตราเทพที่จะต้องลงทุกวันทุกวันทุกวันตรงนี้แล้วเนี่ย มันจะได้ในส่วนของอาไอหินคริสตัลสีทองตรงนี้เนี่ยมาในการสุ่มตรงนี้แล้ว หินคริสตัลสีทองเนี่ยก็ยังสามารถหาจากจุดอื่นได้ด้วยเช่นกันนะครับ โดยของที่มันเป็นของพวกนี้ในการอัปเกรดตัวละครเนี่ยจะได้จากตรงไหนบ้างนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูกัน ของรางวัลเนี่ยก็จะอยู่ในร้านค้ารายวันตรงนี้นะครับผมแล้วก็อยู่ในตรงร้านค้าด้านซ้ายบนนะครับ ซึ่งจะมีให้แลกปัจจุบันเนี่ยก็คือจะมีสองร้านค้าด้วยกันนะครับ แต่ของผมเนี่ยมันมีร้านค้าร้านที่สามเนื่องจากว่าเป็นร้านค้าของกิจกรรมอยู่ด้วยนะครับผม ซึ่งตรงนี้เนี่ยในพวกร้านค้าพวกนี้นะครับผมแนะนำว่า เราเนี่ยควรจะแลกตัวของโลหะแวววาวมาทำการอัปเกรดนะครับ เพราะว่าอุปกรณ์พวกนั้นเนี่ยเห็นได้แล้วว่าเพิ่มศักยภาพให้กับตัวละครแล้วก็พลังของทีมเราเนี่ยค่อนข้างเยอะมากนะครับ แล้วค่อยแลกพวกตัวของดันเจียนนะครับผมทีหลังนะครับ หลักๆสำคัญสำคัญเลยก็คือโลหะแวววาว แล้วก็ตัวของแผนที่สำรวจ ตัวเข้าดันเจียน แล้วก็ตัวเข้าดันเจียนตีบวกนะครับผมหรือตัวอย่างทดลองอันนี้ ส่วนร้านค้าสงครามจุติเองก็เช่นกันนะครับ โลหะแวววาวเองเนี่ยก็ควรจะแลกเหมือนกันนะครับผมแล้วก็ค่อยแลกของอื่นๆ อย่างเช่นพวกเพชรพวกอะไรพวกนี้นะครับ เพราะเป็นของรายสัปดาห์ที่ควรรี แต่ไอ้พวกตัวละครสีทองอะไรพวกนี้ไม่ต้องไปแลกนะครับ เพราะว่าไอ้ของพวกนี้คือมันสุดท้ายแล้วเนี่ยเราสุ่มจากกาชามันได้อยู่เรื่อยๆอยู่แล้ว ซึ่งไอ้พวกนี้มันเป็นการ์ดทองแล้วได้เพียงแค่หนึ่งตัวเท่านั้น แล้วหนึ่งตัวเนี่ยมันก็ไม่ใช่จะแบบว่าได้ตัวละครที่เราต้องการอะแล้วต่อให้ได้มาถ้าดาวไม่เยอะก็คือเราไม่ได้ใช้อยู่ดีนะครับ เอาของที่ทำแล้วเติบโตได้เลยดีกว่านะครับผมอย่างโลหะแวววาวอันนี้เป็นต้นเนาะ ถ้าหากว่าในระหว่างที่เราเล่นเนี่ยมีกิจกรรมอยู่ที่มา ซึ่งตอนนี้เนี่ยผมก็จะมีร้านค้ากิจกรรมของตัวของคอกพวกนี้อยู่ก็อย่าลืมแลกไปด้วยนะครับ อย่างพวกของรายวันเป็นเพชรก็คือแลกไปเลยนะครับ ร้านค้าแวววาวอะไรพวกเนี้ยก็แลกไปเลยนะครับผมพวกของสำคัญสำคัญพวกนี้เนาะทองเองเนี่ยก็ใช้เยอะเหมือนกันนะครับก็คือแลกไปเลย ส่วน อี เอ็กซ์ พี เนี่ยถ้าหากว่าตัวละครที่ใช้งานอยู่ยังอัพไม่เต็มก็คือแลกไปเลย แต่ถ้าหากว่าอัพเต็มแล้วก็ไม่ต้องแลกก็ได้นะครับแล้วก็ไอตัวพายเนื้อเนี่ยก็คือแลกๆไปเถอะนะครับอันนี้เนี่ยเอาไว้ในการ reset level ตัวละครเผื่อว่านำไปลง dungeon อื่นๆเพิ่มเติมได้นะครับก็ตัวของตัวเรียกหนึ่งร้อยห้าสิบก็แลกนะครับผมพลังงานตรงนี้ก็แลกนะครับเอาไว้ใช้ในเรื่องของการสุ่มดอแล้วก็ได้ของรางวัลเพิ่มเติมนะครับผมสำหรับตรงนี้เนาะ สุดท้ายนะครับที่จะมาพูดถึงเนี่ยก็คือในเรื่องของร้านค้ากาชาของเกมนี้นะครับร้านค้ากาชาของเกมนี้เนี่ยจะแบ่งเป็นสองส่วนด้วยกันส่วนแรกก็คือจะเป็นตู้กาชาแบบรวมนะครับผมซึ่งจะเปิดได้ทุกตัวละครภายในเกมนี้ และส่วนที่สองก็คือตู้กาชาแบบ rate up จะเรียกว่า rate up ก็ไม่ถูกหรอกแต่เรียกว่าเป็นตู้กาชาที่หากว่าเปิดแล้วถึงยอดที่กำหนดเราจะได้รับรางวัลของตัวละครนั้นๆมาในการอัพดาวนั่นเองนะครับ ซึ่งแน่นอนว่าสองกาชาตรงนี้เนี่ยจะมีความแตกต่างกันเพียงแค่ตรงนี้แต่ว่าตัวละครที่มันมาให้เปิดเนี่ยอาจจะแตกต่างกันไปนะครับผมอย่างปัจจุบันก็จะมีตัวของ Hauser King แล้วก็ตัวของบันทั้งหมดสามตัวด้วยกันนะครับ โดยแนะนำว่านะครับผมอันดับแรกเลยเนี่ยเรามีใบกาชาที่เป็นใบฟรีตรงนี้มีเท่าไหร่ก็คือเปิดไปให้หมดเลยนะครับเปิดไปเรื่อยๆเท่าที่เราจะมีได้นะครับเพราะว่าเราจำเป็นจะต้องสุ่มตัวละครซ้ำๆมาอัพดาวขึ้นเรื่อยๆและในตอนนี้เนี่ยก็ยังไม่มีกิจกรรมอะไรที่จะให้เล่นอีกด้วยนะครับผมและอีกเหตุผลหนึ่งเลยก็คือถ้าหากว่าตู้เลเวลเรียกกาชาตรงนี้เรายังไม่ถึงเลเวลหกเราจะไม่สามารถไปเปิดตัวละครกาชาแบบพิเศษเพิ่มเติมได้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นจุดสำคัญนะครับผมที่จะเปิดนะครับและเปิดแล้วเนี่ยยิ่งมีเลเวลตู้กาชาที่สูงนะครับโอกาสที่จะได้ตัวละครระดับสูงๆก็จะเพิ่มขึ้นมากด้วยนะครับมีเท่าไหร่ใส่ไปให้หมดเพื่ออัพดาวตัวละครที่มีและทำให้เลเวลขีดจำกัดสูงขึ้นเพื่อที่จะให้เรานั้นอัพเลเวลได้มากขึ้นในการแบกด่านนั่นเอง ต่อมาหากเป็นตัวละครตู้กาชา limited นะครับแนะนำว่าเปิดตัวละครที่ใช้งานและมีประโยชน์กับทีมเพียงตัวใดตัวหนึ่งเท่านั้นอัพให้ขึ้นอย่างต่ำสองดาวเพื่อที่จะนำไปใช้งานให้ได้ดีอย่างจริงจังนะครับแต่ถ้าหากว่าเล่นไปสูงแล้วจะเปิดขึ้นมาอีกสี่ดาวหรือว่าหกดาวหรืออะไรก็แล้วแต่ตรงนี้ก็พิจารณาเอาเองแล้วกันนะครับแต่ขั้นต่ำก็คือให้ได้สองดาวเปิดศักยภาพได้แล้วก็อัพเลเวลให้ได้สักประมาณเจ็ดสิบนะครับก็คือเก่งแล้ว แบกด่านได้ประมาณหนึ่งแล้วนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นแนะนำซึ่งตอนแรกผมก็ค่อนข้างพลาดมากที่ไปเปิดตู้คิงนะครับผมจริงๆแล้วเนี่ยควรจะเปิดตู้บันเพราะว่าบันเนี่ยเป็นตัวละครที่ดีในการเพิ่มพลังแล้วก็เป็นตัว damage ที่ค่อนข้างดีด้วยนะครับผมแล้วก็ลด damage บอสได้ด้วยคือมันเก่งหลายอย่างเนาะอันนี้ก็จะเป็นส่วนสำคัญสำคัญนะครับผมที่จะแนะนำน้องๆทุกคนนะครับ หลักๆในเรื่องของการแนะนำมือใหม่จากประสบการณ์ที่พี่เล่นมาประมาณหนึ่งสัปดาห์เนี่ยก็จะประมาณนี้เลยนะครับผมฝากกันไว้ด้วยละกันนะครับกับสปอนเซอร์ของเรานะครับนั่นก็คือตัวของ UGphone นะครับโปรแกรม Cloud Phone ของ Android นะครับผมสามารถบอดเกมได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงโดยที่ไม่ต้องเปิดมือถือทิ้งไว้และไม่ต้องเปิดคอมทิ้งไว้ให้เปลืองค่าไฟนะครับค่าบริการเฉลี่ยประมาณ สิบ บาทต่อวันนะครับผมหากเช่าเป็นรายเดือนนะครับผมก็สามารถกดได้ที่ลิงก์ด้านล่างนี้เลยและในขณะที่ผมอัดคลิปเนี่ยก็ยังใช้ตัวของ UGphone ด้วยนะครับผมนี่ Cloud Phone หมายเลขหนึ่งนะครับผมในการทำคลิปตรงนี้ด้วยนะครับเพื่อที่จะนำมาผ่านด่านให้มันปล่อยไปเรื่อยๆนะครับโดยที่ผมไม่ต้องเปิดเกมทิ้งไว้เลยนะครับอันนี้เนี่ยใช้บนเว็บเบราว์เซอร์นะครับผมจะเห็นได้แล้วว่าใช้บนเว็บเบราว์เซอร์นะครับอ่ะก็ฝากกันไว้ด้วยแล้วกันนะครับผมสำหรับคนที่เล่นเกมที่จะต้องเปิดบอร์ดทิ้งไว้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงก็ประมาณนี้เลยยังไงวันนี้พี่ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าบ๊ายบายน้องๆทุกคนนะครับ